ป้อนอาหารให้มัน
อ้าวแพนด้าตัวนี้อารมณ์ไม่ดีเลย อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้ต้อง
สวัสดีครับ อยู่กับเฟน และอยู่กับพี่โฟน และในวันนี้จะมาเล่น Minecraft แล้วก็ อี พี สอง แล้วนะครับ
ก็วันนี้พวกเราก็จะไปสำสำรวจเกาะ พีระมิดกันนะครับ อุ้ย
อืม
ควัน อุ้ยควัน โอ้พาพวกเราไปสำรวจกัน
ไป
นี่ สร้าง cobblestone ไว้แล้วนะครับ นี่พวกเรามาถึงตรงนี้แล้ว พวกเราก็ต่อเลย อย่ามัวแต่รอช้า
ต่อเลย
เฮ้ย เหมือนใกล้ถึง อ่า ใช่ละ
ใช่ ใกล้ถึง
เหมือนใกล้ถึง โอ๊ะ ได้ยินเสียงซอมบี้
แล้วก็ถึงแล้วเอ้ย
ฟันมัน ฟันมัน
อืม
อ้าว แล้วในนี้อ่ะ
ใช่ มี quest ทำ quest สักครั้งหน่อยได้ไหม พี่โฟลองทำ quest ไหม
อ่ะ ลองทำ quest
มันมี quest สำรวจที่ temple แล้วก็ให้ได้กระบองเพชรสามสิบอัน
กระบองเพชรสามสิบอัน
แล้วก็ทรายสามสิบอัน โอเคนะ
อ่ะ
เฮ้ย ซอมบี้เยอะแยะ
มากมายเลย แล้วมันมาจากไหน
ตรงเนี้ยไง
อ๋อนี่ไง
อุ้ย มันได้ตกหลุม
เดี๋ยวเก็บทรายก่อน
เฟนเก็บกล่องเลยนะ
ฟันมัน เก็บเลย เก็บเลย ได้ได้อะไร อ๋อ
แล้วก็มี story mode นะ
เหรอ อืม ในนี้มี ทุบกล่องตรงนี้ก่อนละกัน
อ่านไม่ออกเลยครับ
โอ้ เอาขึ้น ขึ้น ทุบท็อตไปด้วย ทุบท็อต ทุบ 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 โอเค เอิมขึ้น ขึ้น ขึ้น จุด จุด โอเค เขาบอก เก็บทรายเท่าไหร่นะเก็บ
ก็บอกว่าต้องเก็บทรายสามสิบอันนะ แล้วก็เก็บกระบองเพชรสามสิบอัน
อ่าฮะ
โอ้
แล้วก็บองเพชรจะหาจากไหนอีก
นี่ไง เราทำให้มันแบบโตโตอ่ะ
อันมันช้า
เนี่ย สำเร็จหนึ่งภารกิจ
เก็บสายครบแล้ว
เก็บทรายครบแล้ว
อ่าฮะ เก็บสายครบ
โอเค แล้วก็ แล้วก็ปลูกกระบองเพชรให้ได้สามสิบอันอะ
ตอนพวกเรากลับบ้านก่อน ไปปลูกต้นกระบองเพชร
ไป วิ่งจนเป็นบ้าเลย
ปลูก ปลูกแคคตัสกัน ตรงนี้ ต้องเว้นบล็อกนึง นี่ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ ต่อไปก็วางแคคตัสแบบนี้ โอเคเสร็จแล้ว จากนั้นก็รอให้มันโตตามธรรมชาติของมันไป ต่อไปพวกเราไปเกาะอันไหนดี ไปดูก่อน
ไปดูกัน
โอ้ยหิว กลับบ้านก่อน
อ้าว กินขนมปังไง
อ่ะ
มีขนมปังอยู่
โอเค ไป
ไป มันมีต้นไม้ อาคาเซียใช่ไหม
มั้ง ไปพวกเราไปก่อนนู้นกัน
ไป
โอเค ถึงแล้ว เอ้ย นี่ อุ้ย นี่มันกราฟพาร์ท
ใช่
กล้องอะไร
มีเนื้อ
ว้าว
เนื้อแกะ แล้วก็ quest ก็แค่
ใน quest นั้นมีอะไรบ้าง
quest มีแค่เดียวนะ
คือ
แต่ต้นไม้
โอเค แค่นั้น
แค่นั้นแหละ
ทำเสร็จก็โยนทิ้งไปเลย มันไม่สำคัญ
เออ
แค่ก็แค่ตัดต้นไม้
อืม
โยน โยนยัง
โยนแล้ว
อาร์ ไอ พี สมุดอันที่สอง มีแค่เนี้ย
ใช่ แค่นี้
มีแค่ดิน เอา เอาดินกลับบ้านได้ เอา เอา เอาไว้อย่างนี้ก่อน อุ้ย
อืม
มีเกาะอะไรนี่
เกาะเนเธอร์ เนเธอร์
ว้าว ก่อนอื่น ฟาร์มหิน ไปปั๊มหินก่อน
ปั๊มหินจะได้ทำ cobblestone
อือฮึ slab
เดี๋ยวเฟรนไปขุดเหมืองที่นู่นก่อนนะ
อ่า
พี่ฟูขุดแร่หมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ขุดหมดแล้ว เฮ็ดเพิร์ดอะขุดหมดแล้ว
หายเกลี้ยง
ใช่หายเกลี้ยง ไม่เหลือซากเลย
อืม
เร็ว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 
โอเค
ไปเกาะเนเธอร์กันเถอะ
ขอที่ craft ได้ไหม
ที่ขาทำไม
ยังไม่ได้สร้าง cobblestone slab เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสร้างมาแล้ว
อ้าว
นะถึงแล้ว ในนี้มีหีบ โอ้โอ้ไฟไหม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 ้
quest อะไรอะพี่โฟ มี quest อะไรมั่ง
นี่เก็บ Nether quartz สิบอัน
แล้ว
อืม
ต้องเอา netherrack อะซ้อนรวมกันเป็นหกสิบสี่เป็น
full stack สองชุด
สอง สองชุดใช่สองชุด
ทำสองชุด
ใช่
วู้
เพราะฉะนั้นต้อง
เสียงก๊อปเสียงเสียง Nether เอ้ย Nether quartz เนี่ยกรอบกรอบน่ากิน
กรอบเหมือนมันฝรั่งทอดเลย
อย่างเงี้ย
อืม
ครบสิบอันยัง เพราะว่าครบแล้วนะ เกินเกินมาด้วยสิบห้าอัน ทุบทุบเยอะๆเลย ทุบเยอะๆ
ขุดเลย
อ้าว
แล้วก็พัง
อืม
เฟนได้ชุดหนึ่งแล้วนะ
อ่าฮะ
ขุดรัวมาก มันเป็นที่ขุดที่ขุดเพชร ถ้าเป็นที่ขุดเพชรอ่ะ มันยิ่งกว่านี้อีก เร็วอย่างกับ The Flash อ่ะ
โอ้เกือบชุดหนึ่งแล้ว
อืม
โอเคชุดหนึ่งแล้ว เย้
เข้า
ใช่ครบแล้ว สมุดนี้ก็ไม่จำเป็นละ อ่ะ ทิ้งไป ปิ้ว โอเค <laughs>
อาร์ ไอ พี สมุดรอบที่สาม ก็
ไปก่อนนู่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 น
ก็ อุ้ย
โอ้
ก็ตรงนู้นน่ะ
โอเค ไปเกาะ เอิมเขาเรียกว่าเกาะอะไรดีอะ
เกาะไม้ไผ่ หรือว่าเกาะ jungle เหรอ น่าจะเกาะ jungle มั้ง
Jungle Bamboo Jungle Bamboo เปล่า
อืม jungle bamboo พี่โฟยังจำได้เปล่า
วะ
quest ทะเลทรายยังไม่เสร็จ
อ่าฮะช่างมัน ต้องรอก่อน ต้องให้เสร็จก่อน
อืม
โอเคถึงแล้ว
โอเค
มีสมีหินเดวู มีไข่แพนด้าที่สปอนแพนด้า
มี อืม
แพนด้า โอ้
มี quest อะไรมั่ง ต้องเอาไม้ไผ่ให้หมด
ไม้ไผ่ให้หมด
แล้วก็เสกแพนด้า แล้วก็ให้อาหารด้วยไม้ไผ่
ตัวเดียวเหรอ แล้วมันจะขยายพันธุ์ได้ไง
แล้วก็อันเนี้ย เอา เอา เมล็ดโกโก้อะ เอาเมล็ดโกโก้ออก แล้วก็ตัดไม้
อ๋อ
แค่นี้ โอเค
ก็ง่ายอยู่ โอ้โห
เยอะมาก
โอเค ตัด ตัด ตัดแบบว่าไม่ให้เหลือโคนมันเลย
ไม่ให้เหลือซากอะ
เสร็จแล้ว ต่อไปก็ตัดต้นไม้นี่เหรอ โอ้ my god
เอาเมล็ดโกโก้ก่อน
โอเค เดี๋ยวโฟเจ้าฝั่งนี้ ทุบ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 
เมล็ดโกโก้
cocoa bean cocoa bean ต้องเป็นของฉัน
โอ้ โอ้
ทุบ
แรงก่อน
ว้าวได้แล้ว
โอเค ได้เมล็ดโกโก้แล้ว ยังมีอีกหรือเปล่าเมล็ดโกโก้อะ
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วเหรอ
เออ เซแพนด้าเซแพนด้า
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ป้อนอาหารให้มัน
อ้าวแพนด้าตัวนี้อารมณ์ไม่ดีเลย อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้ต้อง
งำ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 
กินเนี่ย
ตัดต้นไม้เลย พี่โฟตัดต้นไม้
โอ้โห ต้นสูงขนาดนี้ ตัดตรง ตรง ตรงเริ่มต้นเลยดีกว่า อุ้ยเกือบตกเลย โอ้โห ฮะ ทำไมทุบไวขนาดนั้นน่ะ
เฟนตัดเอง
ทำไมทุบไวจัง ฮะ
ใช่ ทุบไว
ทำไมทุบไวอะ
พี่ฟูไม่รู้เหรอเฟนใส่ add-on อะ
ใส่ใส่ทำไม
ใส่ทำให้ตัดต้นไม้เร็วขึ้นอะ
โอ้โหอะ